สวัสดีครับ อูหมอดูจิตอาสานะครับพยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับวันนี้เรามาเข้าคลิปการพยากรณ์ดาวราหูย้ายนะครับผม วันที่ 17 ตุลาคมนี้นะครับผมมีการย้ายของดาวราหูอีกหนึ่งครั้งนะครับผม ทุก 1 ปีครึ่งนะครับผมก็จะมีการย้ายหนึ่งครั้งดาวบาปเคราะห์อันนี้จะเอฟเฟกต์อะไรยังไงของแต่ละราศีกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับผมก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ ครับสำหรับดาวราหูที่จะมีการย้ายนะครับผม วันที่ 17 ตุลาคม 2566 กันนะครับผมย้ายกันยาวๆปีครึ่งกันนะครับผมดาวราหูนั้นจะย้ายจากราศีเมษไปราศีมีนนะครับผม ความหมายและเหตุการณ์ต่างๆมีหลายแบบที่จะเกิดขึ้นมากมายนะครับผม ครับ ในความหมายของราศีมีนนั้นถ้าเป็นภพดวงเมืองดวงเมืองของเราในตรงนี้นะครับผมก็จะหมายถึงอะไรได้บ้าง ตรงนี้เป็นดาวพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีนะครับผมก็หมายถึงกฎเกณฑ์ กฎต่างๆนานาที่จะมีการเกิดขึ้น ดาวราหูเรานั้นย้ายเข้าไปใน ภพของกฎเกณฑ์ก็หมายถึงจะถูกตีกรอบความซุกซนความมีอิทธิพลต่างๆนานาที่ท่านเห็นใน ข่าวที่เราดูกันนะครับผม ข่าวนี้ การซุกซนการทำอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของพวกนี้ จะถูกจับตีกรอบนะครับอันดับแรกนะครับผมครับอันดับที่2ต่อมานะครับผม ในเรื่องของ ภพวินาศของดวงเมืองนั้นก็มีเกณฑ์นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของอะไรบ้าง อ่ะ ภพวินาศหมายถึงห้องสี่เหลี่ยมๆถูกเก็บถูกตีกรอบเอาไว้ที่เมื่อกี้เราบอก ทุกอย่างอ่ะอย่างเช่นเรื่องของอะไรโรงพยาบาล ถูกเก็บตัวอยู่อะไรไว้อย่างนี้เรื่องของทัณฑสถานก็ถูกจำกัดที่จะ ตีกรอบเอาไว้นะครับผมครับดาวราหูของเรานั้น ก็หมายถึงการที่จะต้องเข้าไปแก้ปัญหา จะมีเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของโรงพยาบาลจะมีข่าวอะไรพวกนี้เกิดขึ้นมาทัณฑสถานต่างๆก็เกิดขึ้นได้นะครับผม อีกอันหนึ่ง ในภพนี้ถ้าให้มองก็เป็นเรื่องของ วัดวาอารามก็เกิดขึ้นได้นะครับผมเพราะว่าดาวพฤหัสเราอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมก็มีข่าวนะครับผมถ้าใครทำนอกลู่นอกทางอะไรต่างๆนานาข่าวต่างๆนานาแบบนี้ก็จะเกิดขึ้นได้นะครับผม อ่ะลองเปรียบมาอันนี้เป็นธาตุน้ำนะครับผม ธาตุน้ำเพราะว่าราศีมีนเป็นธาตุน้ำนะครับผม อีกอย่างหนึ่งที่จะเกิดความ ปั่นป่วนและต้องแก้ปัญหาก็เกี่ยวกับเรื่องของการน้ำท่าเรืออะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับผมก็จะมีข่าวอะไรแบบนี้เกิดขึ้น พอเรามาดูที่ธาตุกันบ้าง ดาวราหูเราเป็นธาตุลม มาอยู่ในเรือนธาตุมีนก็คือธาตุน้ำนะครับผมธาตุน้ำเป็นธาตุเดียวที่จะ เขาเรียกอะไร กดดัน ลมได้ให้ลมหยุดได้ก็หมายถึงความอึดอัดที่จะเกิดขึ้นนะครับผมจะมีเรื่องของความอึดอัดใจ ที่เกิดขึ้นของแต่ละราศีนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งการทำตัวที่เป็น แบบดาวราหูของเราก็คือความซุกซนความ สนุกสนานล่าเขาเรียกอะไรนะเที่ยวกลางคืนอิทธิพลต่างๆนะครับผม ก็จะเข้ามาอยู่ ในความอึดอัดเกิดขึ้นนะครับผมความการทำ นอกกฎหมายต่างๆนานาก็ จะเกิดการตีค่าของสังคมดีกว่าเพราะอันนี้เป็นค่าของการให้ค่าของสังคมนะครับผมจะถูก ดูถูกว่าไม่ให้ มีคุณค่าทางสังคมเท่าไหร่นะครับผมประมาณนี้ดีกว่าเหมือนเช่นว่า พอดาวราหูเข้ามาอยู่ตรงนี้ การให้คุณค่าทางสังคมจะถูกน้อยลงนะครับผมเหมือนอาจจะถูกกดดันถูกกดขี่ว่า มีเกณฑ์ที่จะ ทำอะไรแล้วไม่ได้ให้ถูกคุณค่าไม่มีคุณค่าทางสังคมบ้างอันนี้ก็คือตามหลักธาตุนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมของแต่ละราศีกันนะครับว่ามีเกณฑ์อะไรจะเกิดขึ้นบ้างครับ ครับมาพบกับการพยากรณ์กันนะครับผมชาวราศีตุลกันบ้างนะครับผมชาวราศีตุลนั้นมีเกณฑ์อะไรบ้างสำหรับดาวราหูย้ายตุลอยู่ตรงนี้นะครับผม ตอนนี้ดาวราหูเราที่เล็งลัคนา ปัญหาขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองก็จะหายไปตอนนี้ดาว ราหูเราจากราศีเมษจะเข้าราศีมีนครับผมก็อย่างที่เราเคยบอกกันไปแล้วว่า ราศีของความรู้สึก ราศีธาตุลมเข้าราศีธาตุน้ำครับผมความรู้สึกอึดอัดใจเกิดขึ้น แต่ราหูในตำแหน่งนี้ถือว่าดีนะครับผม ปัญหามีไว้แก้นะครับผมพบอริ ราหูเรา เข้ามาแก้ปัญหา เกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นเลยนะครับผมสำหรับข้อดีของชาวราศีตุลก็คือ 1เป็นผู้ที่ขยันทำมาหากินนะครับผม ผู้ที่มีความอดทนออกมา เพราะว่าราหูของเรานั้นเป็นนักแก้ปัญหา พลิกไปพลิ้วไปพลิ้วมาได้เจอปัญหาปุ๊บแก้ได้ทันทีนี่คือข้อดีนะครับผม ข้อเสียในความการแก้ปัญหานั้น ก็จะมีเรื่องของความอึดอัดใจบ้างเกิดขึ้น มีการ บอกว่าให้ท่านเนี่ยไม่สามารถจะแบบว่าทำแล้วเกิดประโยชน์ได้แต่ความจริงแล้วมีประโยชน์นะครับผมก็จะมี feeling แบบนี้เกิดขึ้นได้จาก ความรู้สึกของสังคมก็มีเกณฑ์ที่จะ มีเกณฑ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้นะครับผมฟังแล้วก็อาจจะงงๆแต่ก็คือ คนรอบข้างเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสังคม ก็จะมีเกณฑ์ที่จะแบบไม่จะทำได้เหรออาจจะมีการแบบว่ามา ดูถูกกันเกิดขึ้นได้ครับผมแต่งานนี้ชาวราศีตุลนั้นไปได้แน่นอนครับผม ครับต่อมานะครับผม ดาวราหูเรานั้น ก็จะให้เกณฑ์ที่ดีอีกอันหนึ่งก็คือ เรื่องของหลักฐานพอ สู้ได้จนอยู่พักหนึ่งก็จะเกิดความเป็นปึกแผ่นแน่นเกิดขึ้นมาเกิดขึ้นได้นะครับผม โอเคและต่อมานะครับผม แถมมาให้ตรงดาวเสาร์ที่ควบกันเลย ดาวเสาร์เรานั้นมาจากภพอะไรเอ่ยการงาน ตอนนี้ได้คู่มิตรกันเกิดขึ้นนะครับผม7กับ8เป็นคู่มิตรกัน เรื่องของการงานเรื่องของบุตรบริวารนะครับผม เดินทางไปทางเดียวกันครับเดินทางบนรางรถไฟได้แบบเดียวกันไปเลย ก็คือเรื่องของงานเรื่องของความ คิด เรื่องของการความสำเร็จนั้นบุตรบริวาร เกิดขึ้นดีแน่นอนครับผมแต่ข้อดีก็มีข้อเสียแล้วก็จะบอกว่า ต่อให้ทำงานร่วมกันก็ตามแต่ลึกๆในใจมันเป็นคู่มิตรต่างใจกันทำแล้วก็ ไม่เข้าใจเราได้ยังไงว่าอะไรอย่างนี้ก็มีเกณฑ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้นะครับผมต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำ ก็นี่คือเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับผมข้อดีเกิดขึ้นมากกว่าข้อเสียครับผมขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับชาวราศีตุลครับ ครับจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปดาวราหูย้ายดาวร้ายย้ายไปเรือนไหนก็จะมีปัญหาที่เรือนนั้นกันส่วนใหญ่นะครับผมครับก่อนจะจบคลิปนะครับผมขอคุณอำนาจพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในโลกนี้นะครับผมขอดลบันดาลให้ท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับผมผ่านอุปสรรคอันเลวร้ายของดาวราหูย้ายกันไปได้ทุกๆท่านนะครับผม ครับก่อนจะจากกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe อีกสักครั้งนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ